สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ ใกล้แล้ว ฉันใกล้จะกลับสวีเดนคืนแล้วไม่อยากกลับเลย อันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้านะคะ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าอย่างที่ชอบบอกไปว่า แต่ก่อนอะเราตื่นตีห้าครึ่งเว้ย พอมีน้องๆเข้ามาปุ๊บเราตื่นตีห้าจ้า เพื่อจะมาดูน้องๆว่าน้องๆโอเคไหม น้องๆหิวหรือเปล่า น้องๆหนาวหรือเปล่า ต้องมาก่อไฟให้นะคะ โน่น ชอก็ไปก่อไฟให้นางอยู่ตรงโน้นนะคะ นางก็อุ้มของนาง เอ่อ ก่อไฟไอ้เขาเรียกอะไรนะคะ ผิงไฟนะคะ ดีทุกคนชอจะให้ดูเมื่อวานคือแบบ ที่สุดอะเอาจริงนะคะ เดี๋ยวขอชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศตอนเช้าคือดีมากทุกคนคือแบบ <sighs> เต็มปอด <laughs> นี่นะคะ เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนวันที่ห้า ปกติแล้วอะรั้วตรงเนี้ย รั้วตรงเนี้ยช่อจะไม่ล็อกนะคะ เพราะว่าน้องหมาเขาจะแบบว่าเปิดประตูเข้าออกของเขานะคะ คือหมาเขา protect เขาเรียกอะไรอะปกป้องบ้านนะเนาะ เราก็จะไม่ล็อกบ้านนะคะ เราคิดว่าโอเค เราอะอยู่ในหมู่บ้านอะคงไม่ไม่น่ากลัว เพราะว่าเธอบ้านคนอื่นๆอะเขาไม่มีรั้วไม่มีอะไร แต่ว่าที่เราทำอะเพราะว่าเราคิดว่า โอเคมันมันดูดีมันดูดีหนึ่งแล้วสองคือมันดูแบบปลอดภัยสำหรับแม่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเลยเราเลยทำรั้วแต่ว่าบ้านคนอื่นๆนะคะ คือเขาไม่มีรั้วกันไง แล้วทีเนี้ยเมื่อวานเธอ เมื่อวานมีคนมานะคะ เมามาเกาะรั้วประตูบ้านฉัน แล้วเปิดประตูเข้ามาบอกว่าขอเหล้าชุดหนึ่งเด้ ได้เมียฝรั่งแล้วทำไมขี้เหนียวจังเธอ คือมันทำให้แฟนมันทำให้เราอะกลัวนะคะหนึ่งคือเรากลัวอยู่แล้วเว้ย เมาด้วยสติไอ้ไม่ได้สติด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีเนี้ยช่อก็เลยตัดสินใจที่จะล็อก เอโคล่าลูกเนี่ยเวลาที่ที่ไม่ล็อกอะเพราะว่าเวลาน้องเข้ามาอย่างเงี้ยน้องใช้จมูกอะค่ะแหย่เข้ามาตรงแหย่เข้ามาตรงนี้แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะคะ เลยที่เลยไม่อยากจะล็อกนะคะ แต่พอเมื่อคืนน่ะมันเจอมันเจอปัญหาที่ว่ามีคนน่ะเมาแล้วมาเกาะรั้วแล้วมาเปิดมาเปิดประตูอะเข้ามาน่ะทำให้เราแบบว่าไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่แต่กับเด็กๆยายๆถ้าเกิดว่าอยู่แต่กับคนแก่น่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยตัดสินใจล็อกปกติน่าจะไม่ล็อกนะ แต่ถ้าช่อไม่อยู่แม่จะล็อกตลอด แต่ถ้าช่ออยู่คือช่อจะ ช่อจะไม่อ่าล็อกนะคะ ดู อืม อันนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ แฟนเป็นคนจัดการนะคะ ขุดไปกี่ต้นมีทั้งหมดสิบต้นเหลือสี่ต้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เธอคือมือพองไปแล้ว นี่นะคะ ทำงานไปทั้งหมดอะหกต้น แต่ว่ามือพอง ดูช่อเมื่อวานช่อก็ไปดูบ้านพี่สาวแล้วไปกวาดขยะให้พี่สาวคือแบบอย่างนี้เลยนะคะ พี่แฟนพอทำงานปุ๊บนางก็ทิ้งเลยช่อบอกว่าเธอจะทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะ เวลาทำงานเสร็จแล้วต้องเก็บนะคะ นางก็บอกว่าจะเก็บเอ่อจะเก็บไปที่ไหนมันไม่มี förrådet förrådet ก็คือห้องเก็บของนะคะ เราก็แบบว่า เออ เธอก็เก็บให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ดูน้ำกินนะคะ น้ำในถังเอามาเหยาะเพื่อให้ดินมันเพื่อให้ดินมันนิ่ม ส่วนน้ำขวดอะเอามากินนะคะพอพอนางเหนื่อย พอนางมือพองปุ๊บนางก็ทิ้งทุกอย่างเลยทุกคน เธอดูบรรยากาศบ้านฉัน มันแบบ เนาะ <laughs> มันแบบสุขใจมากทุกคนนะคะ แต่ว่าชีวิตคนเราเดี๋ยวนี้มันต้องเดินด้วยเงินอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ เราก็ต้องใช้เงินจ่าย ค่ากินอะไรอย่างเงี้ย ค่าไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องดำเนินด้วยเงินอะเนาะ ก็คุยกับแฟนนะคะ เดือนนี้เดือนกุมภาเนาะ เมื่อวานน่ะนางไปดูตั๋ว นางไปดูตั๋วมาอีกแล้วค่ะว่านางจะกลับมาเดือนพฤศจิกานะคะ พฤศจิกาธันวานางจะกลับมาอยู่สองเดือน เราก็ถามว่าทำไมต้องเป็นสองเดือน ฉันจะมาอยู่กับลูกๆฉัน เธอดู อืม นางบอกว่านางจะมาอยู่กับลูกๆนางนะคะ พาไป คือเราบอกแฟนว่าที่เนี่ยประเทศไทยนะ เขาจะไม่ เขาจะปล่อยให้หมาน่ะไปอึ ไปอึเอง ไปเยี่ยวเอง แต่นางไม่ยอม ทุกคน นางบอกว่านางจะฝึกหมานางนะคะ ให้อึ ให้ไปอึ ให้ไปเยี่ยวให้ตรงเวลานะคะ ดูตาม <laughs> สอง สองลูก เติ้ล สอง สอง เติ้ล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  โอ้โห เทอร์โบเลย เทอร์โบเลยลูก เดี๋ยวเขามาอินเตะ นาง นางจะออกเสียงเติ้ลไม่ถูกเติ้ล เวลาเขาเรียกหมาแล้วเขาจะไม่ค่อยเรียก อ่า นางจะชื่อเติ้ลนะคะ นางก็ตุ้นตุ้นตุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คือเด็กอ่ะเขาหมาที่เนี่ยเขากำลังตาลเติ้ล ตาล อ่า <laughs>